สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ KRUTLE Channel ชุมชนแห่งการเรียนรู้ที่สามารถเรียนรู้ได้ด้วยตนเองครับผม สำหรับ Listen to Education News วันนี้ ก็มีข่าวเกี่ยวกับประกาศหลักเกณฑ์ การประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สี่ สายงานมาฝากกันพร้อมแล้ว เชิญรับฟังเลยครับผม สำหรับ ข่าวตรงนี้นะครับแหล่งที่มาเนี่ยเดี๋ยวผมเอา ลิงก์ไว้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับ ในเนื้อหาข่าวนะครับ ในวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ รองศาสตราจารย์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศนะครับ ลงนามในหนังสือสำนักงานกคศแจ้งหลักเกณฑ์นะครับ แล้วก็วิธีการประเมินตำแหน่งและวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาวงเล็บใหม่ นะครับ ก็คืออ่าหรือเกณฑ์ พี เอ ทั้ง สี่ สายงานนะครับ ได้แก่สาย งานการสอน ก็จะเป็นวเก้าทับสองห้าหกสี่นะครับ สายงานบริหารสถานศึกษาก็จะเป็นวสิบทับสองห้าหกสี่ สายงานนิเทศการศึกษาวสิบเอ็ดทับสองห้าหกสี่ และก็สายงานบริหารการศึกษา วสิบสอง สองห้าหกสี่ นะครับ เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยทราบแล้วก็ถือ อ่าเป็นแนวทางการปฏิบัตินะครับ โดยเริ่มใช้หลักเกณฑ์นี้ ตั้งแต่เดือนตุลา สองห้าหกสี่ เป็นต้นไป นะครับ โดยที่รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์ประวิตร เอราวัณ เลขาธิการกคศนะครับ กล่าวว่าการจัดทำหลักเกณฑ์ แล้วก็วิธีการประเมินทั้ง สี่ สายงานนี้นะครับ สืบเนื่องจากที่กคศเนี่ยได้เห็นชอบการกำหนดมาตรฐาน ตำแหน่งแล้วก็มาตรฐานวิทยาฐานะของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกสายงานทุกตำแหน่งและทุกวิทยาฐานะ ใหม่นะครับ ซึ่งเป็นการกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบ แล้วก็ลักษณะงานที่ปฏิบัติให้สอดคล้องต่อการเปลี่ยนแปลงกับ การจัดการศึกษาในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก จึงเป็นที่มาของการกำหนดหลักเกณฑ์และวิทยาฐานะ การประเมินตำแหน่งนะครับแล้วก็วิทยฐานะใหม่ทั้งสี่สายงานด้วยนะครับโดยที่หลักเกณฑ์ใหม่นี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับผู้เรียนสถานศึกษาข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาซึ่งจะเป็นการเสริมสร้างความ เข้มแข็งให้กับครูผู้บริหารศึกษานิเทศผู้บริหารเขต ให้ได้มีการพัฒนาตนเองให้มีศักยภาพที่สูงขึ้นนะครับตามระดับของวิทยาฐานะแล้วก็ทำให้กระบวนการการพัฒนาผู้เรียนกระบวนการการจัดการเรียนรู้การจัดการศึกษานะครับมีแนวทางในการพัฒนาที่ชัดเจนสามารถนำมากำหนดแผน เป็นการพัฒนาการนิเทศการศึกษาหรือว่าแผนของการพัฒนาสถานศึกษา หรือว่าแผนของ หน่วยงานการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนนะครับและที่สำคัญเป็นการลดภาระ เป็นการลดกระบวนการนะครับแล้วก็ขั้นตอนโดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยนะครับเป็นของระบบดิจิตอลนะครับ ดี พี เอ นั่นเองเพื่อเป็นการลด ภาระในการจัดทำเอกสารแล้วก็ งบประมาณการประเมินนะครับรวมถึงการเชื่อมโยงบูรณาการนะครับระบบการประเมินวิทยาฐานะการประเมินผลการปฏิบัติงานเพื่อเลื่อนเงินเดือนแล้วก็การประเมินเพื่อคงวิทยาฐานะนะครับ ไปในคราวเดียวกันเลยซึ่งก็จะทำให้ลดความซ้ำซ้อนนะครับในเรื่องต่างๆ แล้วก็เกิดประสิทธิผลนะครับแล้วก็เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ ก็หวังว่าจากนี้จนถึงเดือนตุลานะครับ อ่าไม่ใช่ครับขออภัยนะครับและหลังจากนี้นะครับจนถึงเดือนตุลาสองห้าหกสี่สำนักงานกคศจะได้มี การสื่อสารและก็การสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และ วิธีการประเมินดังกล่าวนะครับให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้องในรูปแบบต่างๆนะครับผ่าน ทางการสื่อสารของสำนักงานกคศซึ่งเป็นประโยชน์สำหรับครูและบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้ใช้เป็นแหล่ง เรียนรู้นะครับ ใช้เป็นแหล่งข้อมูลกลางในการเข้าศึกษารายละเอียดของหลักเกณฑ์ ดังกล่าวนะครับผม ก็จะมีในเรื่องของ สายงานสอนเนาะแล้วก็บริหารสถานศึกษานิเทศบริหารการศึกษาตรงนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับข่าว เกี่ยวกับการประเมิน ประกาศหลักเกณฑ์การประเมินวิทยาฐานะข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาก็ต้องจบไว้เท่านี้นะครับเดี๋ยวไปพบกันใหม่ในข่าวต่อไปนะครับหากคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้ที่ KRUTLE Channel นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ